รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอะครีมาเอ็นเตอร์ไพรส์ มีดีแฟชั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอมีความสุขเยอะๆมาก ด้วยภาพสวยของนครวัดและนครธมนะคะ เราต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้มและหัวใจ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ ศักราชใหม่มะแมปีแพะแห่งความโชคดี ผมขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่การค้นหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ในจักรวรรดิลี้ลับหนึ่งในเจ็ดของโลกครับ ว่ากันว่าสมบัติที่ล้ำค่าและวิเศษที่สุดของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสถิตณสะดือเมืองพระนครธมอันยิ่งใหญ่ครับ องรีมูโอเป็นนักสำรวจและนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส มีชื่อเสียงในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในฐานะทำให้โลกตะวันตกรู้จักอาณาจักรขอมโบราณ เขาตัดสินใจเดินทางมาสยามเพื่อสำรวจธรรมชาติ จนได้ค้นพบซากเทวสถานขนาดมหึมา กลางป่าดงดิบใหญ่ ภายหลังโลกได้รู้จักในนามเมืองพระนครธม หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสร้างนครหลวงขนาดมหึมาบนเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ครับ หวังให้เป็นศูนย์กลางจักรวาลแห่งใหม่บนโลกมนุษย์ กาลเวลาผ่านมากว่า แปดร้อย ปี มหานครแห่งนี้ได้กลายเป็นที่จดจำของผู้คนทั้งโลกครับ ในฐานะหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ เมืองพระนครธมตั้งอยู่บนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ มีคูเมืองขนาดใหญ่กว้างกว่าร้อยเมตร มีกำแพงล้อมรอบสูงใหญ่ถึง เจ็ด เมตร นครแห่งนี้มีทางเข้า ห้า ประตู ประตูทั้ง ห้า ได้แก่ หนึ่ง ประตูชัย อยู่ทิศตะวันออกด้านเหนือ เป็นทางที่มุ่งตรงสู่พระราชวัง สอง ประตูผี เป็นประตูทิศตะวันออกด้านใต้ เป็นทางส่งเสด็จพระบรมศพออกไปประกอบพิธีนอกพระนคร สาม ประตูเรือชัย อยู่ทิศใต้ เชื่อว่าคูเมืองด้านนี้คือสถานที่แข่งเรือ สี่ ประตูตาขาว อยู่ทิศตะวันตก เป็นทางเชื่อมสู่บารายตะวันตก ห้า ประตูทิศเหนือ ชื่อว่าประตูไดชนัง แปลว่าหม้อดิน เพราะนอกประตูเขตนี้คือชุมชนปั้นหม้อ และประตูเมืองทั้งห้านี้โอบล้อมปราสาทวิมานน้อยใหญ่ โดยมีมหาปราสาทไพรชยนต์ หรือที่รู้จักกันในนาม มหาปราสาทบายน อยู่ณจุดศูนย์กลาง เป็นเสมือนสะดือเมืองของพระนครธมครับ ผมนั่งรถออกจากตัวเมืองเสียมราฐ มุ่งตรงขึ้นทางเหนือครับ ใช้เวลาไม่นานนัก ก็มาถึงสะพานที่ทอดยาวข้ามคูน้ำขนาดมหึมา สองข้างทางล้วนเต็มไปด้วยเทวดาและอสูรขนาดใหญ่ยักษ์ มีมากนับร้อยๆตนครับ ยืนตระหง่านประดุจทหารยามเฝ้าพระนคร คัมภีร์โบราณกล่าวว่าการเดินทางเข้าสู่ใจกลางเทพนครของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ต้องข้ามผ่านสะพานหินที่ตรงดิ่งสู่ประตูเมืองเหนือคูน้ำขนาดใหญ่ ราวสะพานข้างซ้ายสลักรูปเทวดา ห้าสิบสี่ ตน ราวสะพานข้างขวาเป็นรูปอสูร ห้าสิบสี่ ตน กำลังฉุดรั้งพญานาคราช เป็นเรื่องราวมหากาพย์ศึกระหว่างเทพยดาและอสูรในตอนกวนเกษียรสมุทรเพื่อแย่งชิงน้ำอมฤต แรกลงจากรถผมต้องตกตะลึงกับพญานาคราชเจ็ดเศียรสูงใหญ่ถึงสามเท่าตัวคน แผ่พังพานประหนึ่งต้อนรับผู้มาเยือน มีเทวดาและอสูรคอยฉุดรั้งลำตัวที่ทอดยาวเหนือคูน้ำขนาดใหญ่ ผมเดินชมประติมากรรมเทวดาและอสูรตลอดสองข้างทาง ด้วยความตื่นเต้นในความงดงามและยิ่งใหญ่ และที่น่าทึ่งเพราะทั้งหนึ่งร้อยแปดตนล้วนมีลักษณะและใบหน้าที่แตกต่างไม่ซ้ำกันเลยครับ ปลายสะพานคือซุ้มประตูโคปุระเข้าเมืองขนาดใหญ่มหึมาที่โดดเด่นด้วยใบหน้าพระโพธิสัตว์ผินพระพักตร์พร้อมรอยยิ้มไปตลอดทั้งสี่ด้านครับ รอยยิ้มต้อนรับนี้รู้จักกันดีครับเรียกว่ายิ้มแบบบายนสองข้างคือกำแพงยาวใหญ่ประดุจขุนเขาที่โอบล้อมพระนครนี้ไว้ครับ คัมภีร์โบราณยังกล่าวว่าสุดปลายทางแห่งสะพานนาคราช คือโคปุระเข้าเมืองที่สร้างเป็นซุ้มปราสาทยอดปราง ปรางนี้เปรียบเสมือนเขามันทระที่ใช้กวนเกษียรสมุทรเพื่อกำเนิดน้ำอมฤตยอดปรางนั้นคือพระพักตร์แห่งพระโพธิสัตว์ผู้ตัดสินชี้ชะตามนุษย์ บุคคลผู้มีบุญจึงจะได้รับการยอมรับให้ผ่านเข้าสู่เทวนคร ผมชมซุ้มประตูโคปุระหรือประตูเมืองที่สูงเด่นเป็นสง่าน่าเกรงขามมียอดเป็นปรางพร้อมภาพสลักหินรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสมันตมุขหันพระพักตร์ไปทั้งสี่ทิศดูวิจิตรพิสดารมีเหล่าเทพพยดาพนมมือเป็นบริวาร มุมทั้งสี่มีช้างเอราวัณสามเศียร พาหนะแห่งพระอินทร์ ผมทึ่งกับความสามารถของคนโบราณที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์และงดงามยิ่งใหญ่ ซุ้มประตูเหล่านี้ถือเป็นไฮไลท์แรกที่เมื่อมาถึงพระนครธมควรแวะมาถ่ายรูปครับ หลังประตูคือทางที่ทอดยาวสู่เทวนครของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมณฑลจักรวาลบนพื้นพิภพครับช่วงหน้าค้นหามหาปราสาทไพรชยนต์สถานที่ซ่อนหลักหมุดพุทธมันดาราพระานุภาพสูงสุดแห่งจักรวาลครับ
The Lost Empire ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว กลับเข้าสู่การตะลุยเมืองพระนครธมเพื่อค้นหาสมบัติที่วิเศษที่สุดของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหลักหมุดพุทธมันดาราครับ เมื่อสุดชายป่าภาพมหาปราสาทที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าช่างงดงามและยิ่งใหญ่ดุจวิมานของเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกสร้างด้วยหินก้อนมหึมาวิจิตรงดงามด้วยลวดลายแกะสลักพิสดารจนไม่น่าเชื่อว่าคือฝีมือมนุษย์แท้จริงแล้วควรเป็นเทพเนรมิตมากกว่า มหาปราสาทไพรชยนต์ปราสาทหินขอมที่ใหญ่ที่สุดในกำแพงเมืองพระนครธม ปราสาทแห่งนี้ถูกสถาปนาเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงปราบและขับไล่ชาวจามที่ยึดครองเมืองพระนครเก่าออกไปได้จึงสถาปนานครหลวงขึ้นมาใหม่บนพื้นที่เดิมเรียกว่านครธม และโปรดให้สร้างมหาปราสาทไพรชยนต์ขึ้นเป็นศูนย์กลางอำนาจของเมืองราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เป็นมหาปราสาทที่มีขนาดใหญ่และอลังการเหนือปราสาทใดๆที่เคยสร้างมาในอาณาจักรขอมโบราณภายหลังรู้จักกันในชื่อมหาปราสาทบายน มหาปราสาทขนาดมหึมาหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกศูนย์กลางพลังอำนาจทั่วจักรวาลจิตวิญญาณของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดครับปราสาทแห่งนี้คือยันตระตามคติพุทธนิกายวัชรยานครับเปรียบได้กับพุทธมณฑลจักรวาลของพระชานิพุทธเจ้า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงปวารณาตนเป็นพุทธมามกะฝ่ายมหายานอย่างแรงกล้าทรงศรัทธาในคติยันตระแห่งจักรวาลยันตระคือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานเป็นลายเรขาคณิตซ้อนทับกันเป็นยันขุมทรัพย์ศูนย์รวมพลังงานของจักรวาลผังปราสาทบายนมีลักษณะตามยันดังกล่าว เฉกเช่นเดียวกับปราสาทขอมที่ถูกสร้างมาแต่บุพกาลปราสาทแห่งนี้มีสะพานนาคราชทางเชื่อมสวรรค์กับมนุษย์ที่ขนาบด้วยบารายตัวแทนสีทันดรทะเลทั้งสี่แห่งจักรวาล สุดทางสะพานคือโคปุระทางเข้าและระเบียงคดชั้นนอกที่ทอดยาวโอบล้อมปราสาท ลานชั้นนอกเป็นที่ตั้งของบรรณาลัยหรือหอเก็บคัมภีร์สองหลัง ถัดจากลานชั้นนอกคือโคปุระและระเบียงคดชั้นในมีวิหารน้อยอีกสิบหกหลังเป็นตัวแทนของโสรสมงคลหรือมงคลทั้งสิบหกประการตามคติพุทธวัชรยาน ที่ล้อมรอบมหาปราสาทไพรชยนต์ ปราสาทแห่งนี้ยิ่งใหญ่และโดดเด่นด้วยปรางที่มากถึงห้าสิบสี่ยอด สลักไว้ทั้งสี่ด้านของยอดปราง ยอดที่สูงที่สุดณใจกลางปราสาทเหนือห้องคับคฤหะคือสถานที่สถิตหมุดแห่งพรานุภาพของจักรวาลหรือพุทธมันดาราในตำนาน นอกจากใบหน้าทั้ง สองร้อยสิบหก แห่งพระโพธิสัตว์จะถือเป็นจุดเด่นของที่นี่แล้วณใจกลางไพรชยนมหาปราสาทวางผังเป็นรูปวงกลมครับซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในปราสาทขอมโบราณ ไพรชยนหรือมหาปราสาทบายนเปรียบเสมือนยันตรมณฑลของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในคติวัชรยานจึงแปลกไปกว่ามหาปราสาทองค์อื่นๆ ตรงที่ใจกลางปราสาทเป็นรูปวงกลม ล้อมรอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองชั้นตามคติความเชื่อทั้งพราหมณ์และพุทธอันหมายถึงจักรวาลทั้งสี่ด้านหรือภูเขาที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุทั้งสี่ทิศวงกลมณจุดศูนย์กลางคือความกลมกลืนแห่งโลกทั้งสามภพ ถือเป็นที่สถิตแห่งพลังงานสูงสุด ในนามชินพุทธมหาไวโรจนะหรือผู้อยู่เหนือพระพุทธเจ้าทั้งปวงและเป็นผู้สถิตอยู่ทุกแห่งในความเชื่อของขอมโบราณ ไพรชยนมหาปราสาทมีด้วยกันถึงสามชั้นครับเป็นตัวแทนของสามภพและสามภูมิตามคติวัชรยาน ประกอบด้วยอรูปภูมิรูปภูมิและกามภูมิครับ ความเชื่อในคติวัชรยานของขอมโบราณแบ่งจักรวาลออกเป็นสามภูมินั่นคือชั้นบนสุดหรืออรูปภูมิชั้นรองลงมาคือรูปภูมิและชั้นล่างสุดคือกามภูมิจึงทำให้มหาปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างเป็นสามชั้น เดิมปราสาทแห่งนี้มียอดปรางมากถึง ห้าสิบสี่ ยอด ปัจจุบันเหลือเพียง สามสิบเจ็ด ยอดเท่านั้น และมีใบหน้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก หน้า เพ่งมองไปทุกทิศทาง ดุจมหาอำนาจแห่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่แผ่ไปทั่วจักรวรรดิขอม ทราบไหมครับว่าทั้ง สองร้อยสิบหก ใบหน้ามีความแตกต่างกันครับ แบ่งได้เป็นหน้าเทพและหน้าอสูร เฉกเช่นเดียวกับระเบียงคดทั้งสองชั้น รวม แปด ด้านครับ ที่ล้วนเต็มไปด้วยภาพแกะสลักปริศนาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สัปดาห์หน้ามุ่งหน้าสู่ใจกลางมหาปราสาทไพรชยนต์ เพื่อค้นหาหลักหมุดพุทธมันดารา พระานุภาพสูงสุดในจักรวาลครับ
The Lost Empire ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ แจ่มฟ้าเภสัช พบมุมมองสวยใหม่ในวัดที่คุณต้องแปลกใจรออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
วัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงงดงามสมบูรณ์ หาชมได้ณวัดใหญ่สุวรรณารามแห่งนี้ครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และยังปรากฏหลักฐานครั้งที่พม่าได้บุกมาที่นี่ คือรอยแตกที่หน้าบานประตูศาลาการเปรียญจากขวานของทหารพม่า ภายในพระอุโบสถยังคงปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูปเทพชุมนุมห้าชั้น หันหน้ามายังองค์พระประธาน อีกทั้งลวดลายที่ประดับบนเสาแต่ละต้นที่ไม่ซ้ำกันเลยครับ ที่ด้านหลังองค์พระประธานมีพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ มีความพิเศษ นั่นคือมีนิ้วเท้ามากถึงหกนิ้ว สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาเป็นพระประธานองค์แรก ก่อนจะมีองค์พระประธานองค์ปัจจุบัน มีอายุยาวนานมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา และที่ด้านหน้าองค์พระประธานยังมีรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชแตงโม และรูปหล่อพระครูมหาวิหาราภิรักษ์ เจ้าอาวาสองค์สำคัญของวัดแห่งนี้ด้วย
ในปัจจุบันนี้ วัดนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญของกรมศิลปากร โดยมี สิ่งสำคัญสำคัญอย่างเช่น พระอุโบสถสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีสิ่งสำคัญในพระอุโบสถก็คือภาพจิตรกรรม ประติมากรรม ทั้งสถาปัตยกรรม ส่วนด้านนอกก็มีศาลาการประเรียน ซึ่งเป็น ของสำคัญ สนใจก็มาศึกษาได้ตลอดเวลา
หากมีโอกาสมาที่จังหวัดเพชรบุรี อย่าลืมมากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะครับ Herb for Health มีสาระเพื่อสุขภาพดีๆมานำเสนอครับ
โอ้ยรอพี่นุ้ยก็ตั้งนานละไหนบอกว่าจะมาหาจะมีอะไรปรึกษา พี่นุ้ยคะอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับ อาการกำลังกำเริบเลย
เป็นอะไรอะคะพี่นุ้ย ไหนอะ
ผมเป็นโรคลมชักพี่นี่อยู่นี่นี่
อ้าว พี่นุ้ยพี่นุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่นุ้ยเป็นอะไรอะคะ
โอ้ย เอ้ยผมเป็นลมชักครับ
เป็นลมชักเมื่อกี้ก็ทำไงอะ
นี่ นี่ ช่วยถามคุณโอมทีเหอะเนี่ยผมจะทำยังไงดี
คุณโอมคุณโอมพี่นุ้ยเป็นลมชักอะค่ะต้องทำยังไงอะคะช่วยบอกคิดด้วยอะค่ะ พี่พี่เป็นอะไรอะคะพี่
ก็บอกเป็นลมชักเอ้ย
พี่เอ้ยเมื่อกี้ต้องทำยังไงอะ
ก็ชักมาเป็นกับผมสิครับ
อ๋อ โอเคแล้วเต้นเป็นเพื่อนละกันเนาะเออ
โอ้โห พี่นุ้ยครับ เป็นลมแล้วชักขนาดนี้ ผมชักจะสนุกอยากเต้นตามแล้วครับ แต่อะอะอย่าดีกว่า ผมทราบครับว่าคุณผู้ชมที่เป็นลมชักคงจะสนุกไม่ออกแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอนำเสนอดอกไม้สุดมหัศจรรย์ ช่วยพิชิตลมชักได้ นั่นคือบานไม่รู้โรยตำรายาจีนบอกว่าบานไม่รู้โรยแห้ง สิบ ดอกครับ นำมาตุ๋นรับประทานสามารถหยุดอาการลมชักลงได้ครับก็เพราะว่าลำต้นและดอกบานไม่รู้โรย มีรสหวานชุ่ม ถือเป็นกลุ่มยาสุขุมครับ ออกฤทธิ์บำรุงปอดและก็ตับให้แข็งแรง ดอกบานไม่รู้โรยยังช่วยรักษาวัณโรคในปอดครับ นอกจากนี้ยังใช้บรรเทาอาการปวดวิงเวียนศีรษะ ใช้รักษาบรรเทาอาการผดผื่นคัน นอกจากนี้บางตำราบอกว่าใช้รักษาฝีได้ด้วยนะครับ รากของต้นบานไม่รู้โรยยังสามารถใช้เป็นยาถอนพิษได้ด้วยนะครับดอกไม้ประดับพานอย่างบานไม่รู้โรย คงไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับ เพราะคงกลายเป็นยอดสมุนไพรในใจของคุณแล้วใช่ไหมครับ มาร่วมค้นหาหลักหมุดพุทธมันดาราพรานุภาพที่ว่าสูงที่สุดในจักรวาลกับผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องจะได้รับพระพุทธรูปหน้าทองคำหนึ่งเดียวสุดล้ำค่าจากทิเบตเป็นของขวัญต้อนรับศักราชใหม่กันครับส่วนผู้โชคดีท่านอื่นรับรองว่ามีของขวัญที่ระลึกจากรายการกันทุกคนแน่นอนนะครับกับคำถามง่ายๆครับมีอยู่ว่ารอยยิ้มที่ขึ้นชื่อของจักรวรรดิบายนรู้จักกันในนามอะไรครับหนึ่งยิ้มบายนหรือสองยิ้มสยามครับทราบคำตอบแล้วรีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้กันนะครับรวมถึงท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้ครับท้ายนี้ขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและก็รอยยิ้มขอขอบคุณครีมลองกานอยด์สวัสดีครับ